มาชมไฮไลท์การแข่งขันนะครับศึกฟุตซอลไทยลีก 2024 ครับเกมนัดกลางสัปดาห์เป็นนัดที่ 5 ของฤดูกาลแล้วนะครับฟุตซอลไทยอาร์มี่ครับเปิดอาคารสุรสิงหนาถกองพลร9จังหวัดกาญจนบุรี รับการมาเยือนของแบล็คเพิร์ลยูไนเต็ดนะครับ ก่อนเกมนี้แบล็คเพิร์ลก็อยู่อันดับที่ 2 ของตารางครับชนะมารวดเลยนะครับมีอยู่ 12 คะแนน ส่วนฟุตซอลไทยอาร์มี่ก็อยู่อันดับ 9 ครับมีอยู่ 4 คะแนน แพ้มา 2 เกมติดต่อกันนะครับ เจ้าถิ่นอยู่ในชุดสีน้ำเงินครับ ส่วนทีมเยือนอยู่ในชุดสีครีม จังหวะบุกขึ้นมาของแบ็คเพิร์ลนะครับ แล้วยิงลูกนี้ครับเนเน่บอลไปชนคาน จังหวะแรกโดนคานแล้วก็มาโดนเอกราชอีกครั้งหนึ่งนะครับยังดีที่ไม่เข้าประตู และจังหวะนี้ฟาบิซิโอครับได้บอลมาไหลมาให้กับอัศดาวุฒิเปิดไปครับแต่ว่าพานุพงศ์ครับยิงหลุดข้ามคานไป ได้ยิงจ่อๆนะครับแต่ว่ายิงข้ามคานฟรีคิกครับ วันลบปานสมสวยยิงไปติดกำแพงแล้วก็เป็นอรุณครับรับไว้ได้ แล้วจังหวะนี้ครับลูกยิงของสุปกรณ์ ติดเซฟของเอกราชครับ สุปกรณ์ลุยขึ้นมาและยิงด้วยซ้ายครับบอลทะแยงมุมเข้าประตูไปเป็นประตูขึ้นนำ 1-0 นะครับ สุปกรณ์บวรรัชดากุลนะครับนาทีที่ 9 ยิงหักข้อลูกนี้ครับให้แบ็คเพิร์ลออกนำไปก่อน เป็นประตูปลดล็อกนะครับ แล้วโอกาสของธีรพัฒน์ครับได้ยิงแต่ว่าบอลปิ้นหลังเท้าลูกนี้ออกหลังไป เกือบจะตามตีเสมอเร็วครับ แล้วจังหวะยกบอลมาของ ธนวัฒน์ครับบอลหลุดกรอบไปครับลูกนี้ ช่วงท้ายเกมครับ เนเน่ครับบอลไปโดน มือนะครับผู้ตัดสินเช็ค VS แล้วก็ให้เป็นจุดโทษ อนุพงศ์ฤทธาพรหมครับยิงลูกนี้ไม่พลาดครับตามตีเสมอครับ1-1ก่อนจบครึ่งแรก นาทีที่ 17นะครับยิงจุดโทษลูกนี้เข้าไป แล้วโอกาสของเนเน่ครับยิงในกรอบเขตโทษลูกนี้บอลไปติดศักดิ์สิทธิ์ครับ เกือบจะนำ 2-1 ครึ่งแรกก็เสมอกันอยู่ครับ1-1กลับมาในครึ่งหลังครับ ฟุตซอลไทยอาร์มี่ได้ยิงครับอนุสรณ์ ติดเซฟของอารุธนะครับล้มตัวปัดออกหลังไปได้ ลูกเตะมุมฟาบิซิโอได้ยิงครับบอลไปชนเสา บอลบุกของแบ็คเพิร์ลนะครับสุปกรณ์ยิงหักข้อครับบอลเฉียวเสาออกไป ได้ลุ้นประตูติดๆกันเลยนะครับแบ็คเพิร์ลมาอีกครั้งนึงครับฟาบิซิโอเปิดเข้าไปแล้วก็ยิงลูกนี้ ธนวัฒน์ครับแต่ว่าบอลเฉียวเสาไปเอาเป็นจุตินันท์ครับ แล้วโอกาสของธีรพัฒน์ไหมพรมได้ยิงหักข้อเหมือนกันครับบอลไปฉลับ มีโอกาสสวนมาได้ลุ้นเหมือนกันนะครับไทยอาร์มี่ แล้วจังหวะนี้ของกฤษณะครับยิง ผมบุกหนักเลยครับทีมเยือน แล้วจังหวะนี้ก็อัศดาวุฒิครับ ได้ยิงจิ้มแล้วครับแต่ว่าบอลไปชนเสา แล้วจังหวะยกบอลมาของฟาบิซิโอก็ยังไม่เข้ากรอบครับ โอ้ยิงไม่พักเลยครับแบ็คเพิร์ลแต่ว่ายังเจาะฟุตซอลไทยอาร์มี่ไม่เข้าจนต้องมาเล่น power play นะครับ จังหวะนี้บอลไปชนคาแล้วก็กระดอนมาเข้าทางของพรมงคลครับ โอ้จังหวะไปแฉลบผู้เล่นของฟุตซอลไทยอาร์มี่ด้วยครับ ตกใส่คานมาพรมงคลยืนอยู่ตรงนั้นครับยิงจ่อๆเข้าไปขึ้นนำ 2-1 ครับ โอ้ช่วงท้ายเกมแล้วครับนาที 28 แล้วเวลาที่เหลือก็ พยายามจะเอาประตูคืนแต่ว่าทำไม่ได้ครับจบเกมครับฟุตซอลไทยอาร์มี่ก็เปิดบ้านพ่ายกับทางแบ็คเพิร์ลยูไนเต็ดไป1-2 ครับ